ตอนที่1ถ้ำที่ไม่ควรถูกค้นพบ ค่ำแล้วแต่ค่ายอาสาของนักศึกษาคณะต่างๆ ยังคงคึกคัก เสียงหัวเราะ เสียงเคาะไม้ทำทางเดิน ดังขึ้นทั่วหมู่บ้านเล็กๆ ริมภูเขา กัน หนุ่มนักศึกษาปี3สายกิจกรรมกำลังช่วยยกไม้ เขาเหงื่อท่วมตัว แต่ก็ยังยิ้มแย้มอยู่เสมอ นิชา สาวเอกศิลปกรรม เพื่อนร่วมรุ่น เดินหอบน้ำมาให้ เธอยิ้มบางๆ เหนื่อยไหมกัน นายทำเหมือนอยู่กองถ่ายหนังแอคชั่นเลยนะ ก็คนมันแมนอะนะ กันพูดเล่นพลางรับน้ำที่นิชาถือมาให้กิน หลังเลิกงานอาสาในช่วงบ่าย คณาจารย์นัดรวมพลพักที่โรงเรียนในหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ใกล้ที่พวกเขาทำงาน ก่อนกลับมหาวิทยาลัยในวันรุ่งขึ้น แต่ระหว่างที่เพื่อนๆส่วนใหญ่พักผ่อน กันกับนิชากลับอยากเดินเล่นชมป่าใกล้ๆกับที่พัก เขาทั้งสองเดินไปเรื่อยๆ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลง แสงอาทิตย์ลอดผ่านต้นไม้หนาแน่น ทั้งคู่พูดคุยหยอกล้อกันเล่นตามประสาเพื่อนสนิทที่รู้ใจกัน เดินไปพูดคุยกันไปพลาง จนไม่รู้ว่าตัวเองออกห่างจากเส้นทางหลักมากขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะนี่เราเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอนิชา หยุดมองรอบๆป่า เงียบผิดปกติ เดี๋ยวเดินกลับก็เจอทางเองแหละ ไม่ต้องห่วงนะ กันพยายามทำเสียงมั่นใจ เดินมาได้สักพัก ทั้งสองคนก็เดินมาเจอเข้ากับ ปากถ้ำมืดสนิทที่แฝงตัวอยู่ตรงเชิงผาหินสูงใหญ่ ขณะที่ทั้งสองคนหยุดนิ่งอยู่หน้าปากถ้ำเหมือนถูกสะกดอยู่นั้น ก็มีลมเย็นวูบออกมาจากข้างในปะทะเข้าที่ตัวจนรู้สึกได้ เหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิตที่ทะลุออกมา อย่าเข้าไปเลยกัน ดูแล้วน่ากลัว นิชากระซิบ พลางขยับมือจับแขนเขาแน่น แต่เพราะความอยากรู้อยากลอง และความคิดว่านี่เพียงแค่ถ้ำเล็กๆ กันจึงยกมือถือเปิดไฟฉายส่องนำทาง ลองดูแค่แป๊บเดียว แล้วเราก็จะกลับกันนะนิชา เมื่อทัดทานไม่ได้แล้ว ทั้งสองก้าวเข้าไปในถ้ำมืดๆ พื้นหินลื่นๆ มีน้ำหยดลงมาเป็นจังหวะ เสียงสะท้อนทำให้รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังมาติดๆ แล้วแสงไฟฉายจากมือถือ สะท้อนวัตถุแปลกตาอยู่ข้างหน้า หีบไม้เก่าแก่มีฝุ่นเกรอะจนมองแทบไม่เห็นลวดลาย วางอยู่กลางถ้ำราวกับรอการค้นพบมานับร้อยปี กันขยับเท้าก้าวเข้าไปใกล้ๆ นิชาฉุดแขนห้ามไม่ให้การเดินเข้าไปใกล้ อย่าไปจับเลยนะ มันดูไม่ปกติเลยทำให้กันหยุดชะงัก เพื่อตัดสินใจจะเปิดหรือไม่เปิดหีบไม้โบราณนั้น ก็มีเสียงฟอฟอดังแผ่วเบารอบถ้ำคล้ายๆเสียงของงูนับร้อยตัวกำลังเลื้อยอยู่ใกล้ๆ ทั้งคู่หันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาดำไหววูบตามผนังถ้ำแล้วเสียงดังกัมปนาทเกิดขึ้นจากทางเข้าถ้ำหินถล่มลงปิดทางออกปากถ้ำทิ้งให้กันกับนิชาอยู่ตามลำพังกับหีบไม้ปริศนาที่กำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทั้งสองคน
ขอขอบคุณจากใจที่รับฟังผลงานสร้างสรรค์ของเรา หากชอบใจฝากกดติดตาม เพื่อได้รับฟังเรื่องเล่าก่อนใคร กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้น้าชาได้มีกำลังสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มาออกนำเสนออีกต่อไปนะคะ